สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องจิรนันท์บอนสีนะฮะวันนี้ผมได้มีโอกาสสั่งบอนสีมาอีกแล้วหนึ่งต้นก็คือลูกไม้ใบดำ ซึ่งลูกไม้ใบดำต้นนี้ผมได้สั่งมาจาก เฟซบุ๊กที่มีชื่อว่าข้าวหอมนิรดานะครับนี่คือ Facebook ของคุณข้าวหอมนิรดา ต่อไปเราไปดูต้นแม่นะฮะที่ผมได้ไปเห็นแล้วก็โดนใจมากเลยก็เลยได้สั่งลูกเข้ามา <laughs> นี่ครับต้นแม่ลูกไม้ใบดำ โอ้โห เข้มมากนะฮะสเปคผมเลยนะฮะผมก็เลยอดใจไม่ไหวก็เลยสั่งต้นลูกเขามาปลูกนะครับแกะกันเลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวแกะตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่นะครับก็คือลูกไม้ใบดำ ตอนนี้น้องก็ยังไม่กัดสีนะ ต้องรอให้น้องโตๆก่อนเนาะจะได้กัดสีนะครับเดี๋ยวผมเวลาพร้อมไปลูกไม้ใบดำแบบนี้เลยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ